ท่านรู้มา คุณแดงเนี่ยเอาเหรียญไปไปเลี่ยมให้ผมแล้ว แต่เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท รุ่นเจริญพรนะ เดี๋ยวผมจะลองนะ ต้องนะใส่ดูหน่อย นะเหรียญเจริญพรแต่ว่า คุณแดงเขามีตามสีเลือกไม่ได้ <laughs> นะสีแดงคุณแดงเขาเอาไปเพราะว่าเขาทำมาค้าขายนะส่วนผมเนี่ยต้องเป็นอำนาจเป็นตบะเป็นเดชะนะเพราะว่าผมนะอยู่ตรงนี้เรื่องแต่จริงๆเนี่ยผมต้องต้องเขียวนะเรื่องการเจรจาแต่ว่าผมอยากจะนะค่อนข้างจะเสริมเรื่องอำนาจหน่อยนะก็ต้องเป็นน้ำเงินนะตอนนี้ไปเลี่ยมเลี่ยมเรียบร้อยละนะเหรียญ นะเดี๋ยวผมนะวันหลังจะโชว์ให้ดู นะเหรียญเจริญพรหลวงปู่มหาศิลา ทำไมผมผมนะผมเลือกเหรียญเจริญพรหลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่มหาศิลามีตั้งหลายรุ่นนะ เยอะเลยนะฮะมีหลายรุ่นแต่ทำไมผมเลือกนะรุ่นเจริญพรฮะเออ คือเจริญพรเนี่ยผมบอกนะว่า
ส่งรูปไปแล้วเปิดได้
คำดีมาก คำดีมาก นะเดี๋ยวโชว์หน่อย คุณแดงบอกส่งรูปมาแล้ว นะโอ้มาที่สามเหรียญเลยเหรอ นะสามเหรียญเลยเขานะ นี่ เจริญพร นะสามเหรียญ นะเลี่ยมทองเรียบเรียบร้อยแล้วเลี่ยมทองเรียบร้อยแล้วนี่ฮะสามเหรียญนะ เลี่ยมทองเรียบร้อยแล้วนะเจริญพรนะ องค์บนเนี่ย สีแดงเนี่ยเป็นของคุณแดงเขา สีน้ำเงินเป็นของผมสีเขียว
ไม่มีเจ้าของ
ยังไม่มีเจ้าของเหรอ
เพราะเจ้าของเขาเขาจะเอาอีกรุ่นหนึ่ง
เอาเหรอนะสีเขียวคุณแดงยังไม่ยังไม่ตัดสินใจ ยังไม่ตัดสินใจแต่น้ำเงินนี่เป็นของผมแล้วล่ะ
สีเขียว
นะน้ำเงินนี่เป็นของผมแล้วล่ะนี่ฮะ นะหลวงปู่ นะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทฮะรุ่นเจริญพรอ่ะผมมาบอกหน่อยทำไมผมถึงถึงเลือกเจริญพรโอ้ทำไมเลือกเจริญพรนะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับนะใครจะเลือกอะไรก็แล้วแต่แต่ทำไมผมถึงเลือกเจริญพรนะ คือเจริญพรเนี่ยนะเป็นเหรียญที่นะเป็นเหรียญที่ คือมัน เหรียญเอ่อรุ่นเจริญพรเนี่ยเขามีอยู่สองแบบนะ นะมีอยู่สองแบบก็คือมีล็อกเก็ตด้วยนะ ข้อสำคัญเนี่ยนะรุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นเขาเป็นเน้นเน้นด้านบนนะ คือคือเอ่อวัตถุมงคลเนี่ยเราจะเห็นนะ นะจะเห็นที่มี มีการสร้างเนี่ยก็จะมี นะหน้าใหญ่คือหน้าเต็มอ่ะแบบล็อกเก็ตเลยอ่ะหน้าเต็มนะครึ่งองค์นะครึ่งองค์ก็คือจะมีส่วนนะส่วนล่างด้วยนะครึ่งองค์จะมีส่วนล่างด้วยนะถ้าเต็มองค์ก็มีนะนั่งสมาธิเต็มองค์อะไรแบบเนี้ยแล้วถ้าเต็มองค์แบบยืนก็มีแบบยืนอีกนะครับแต่ทำไมผมเลือกลักษณะนี้นะมันมันกึ่งกึ่งฮะ มันกึ่งกึ่งนะกึ่งกึ่งหน้าใหญ่กึ่งกึ่งครึ่งองค์ นะครับนะก็คือเจริญพรเนี่ยกึ่งกึ่งหน้าใหญ่กึ่งกึ่งครึ่งองค์นะคือนะจะมีส่วนนะส่วนด้านล่างนะมีส่วนด้านล่างแล้วหน้า หน้าท่านนะจะค่อนข้างค่อนข้างชัด นะท่านจะเห็นนะหน้าค่อนข้างชัด นะครับการนะการเก็บรายละเอียดผมคิดว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ดีรุ่นนี้ นะเก็บรายละเอียดหน้าได้ดีเนี่ยครับนะคือคือมีความละไม้คล้ายหลวงปู่มหาศิลาค่อนข้างนะค่อนข้างเยอะ นะค่อนข้างเยอะแล้วก็นะแล้วก็นะเขานะคือด้านหน้าน่ะ นะดูเหมือนจะนะไม่ถ้าถ้าถ้าในความรู้สึกนะในความรู้สึกของคนอื่นผมไม่รู้นะในความรู้สึกของผมเนี่ยดูไม่ไม่เลอะเกินไป นะไม่เลอะหรือไม่รกเกินไปนะท่านสังเกตนะบางเหรียญเนี่ยดูแล้วมันจะจะเลอะแล้วรกเกินไปด้านหน้านะก็คือว่านะบางเหรียญเขาใส่ เขาใส่รายละเอียดเยอะเกินไป นะเขาเอามาอัดไว้ด้านหน้าเนี่ยรายละเอียดนะเอามาอัดไว้ด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้เนี่ยเขาแบบโล่งๆนะนะโล่งๆนะก็คือว่าด้านบนเป็นเจริญพรส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นนะหลวงปู่นะหลวงปู่ศิลานะสิริจันโท นั้นก็ก็ก็ดูเหมือนโล่งๆอะนะนะโล่งๆดูแล้วค่อนข้างจะสบายตา นะสบายตาก็เลยผมคิดว่ารุ่นนี้นะก็แล้วอีกอย่างเนี่ยผมบอกนะทำไมผมถึงนะถึงนะชอบรุ่นนี้ เพราะว่า ผมได้มีโอกาสไป ไปงานปลุกเสก เออเนี่ยนะสวยจริงครับคมชัดมาก เออคือคืออะไรที่มันมีมันมีมันมีความที่พูดออกมาแล้วมันเป็นความจริงอ่ะพูดออกมาแล้วมันเต็มปากเต็มคำอ่ะมันก็ก็กล้าก็กล้าที่จะน่าจะเต็มที่ได้อ่ะบางรุ่นเนี่ยเราเราก็ไม่กล้าเต็มที่นะเพราะเราดูแล้วอ่ะ มันก็ยังก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะ นะคือจะบอกว่าจะบอกว่าสวย แม่นะก็ก็ก็ลำบากแต่ว่าอย่างเงี้ยเราบอกได้ว่าเออเขาเขาเขาโอเคนะเนี่ย นะหลวงปู่ศิลาฮะนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอันนี้เป็นนะเป็นเหรียญนะเจริญพรเจริญพรบน นะเจริญพรบนนะแล้วผมเห็นความตั้งใจของผู้ที่เขาดำเนินการจัดสร้างคุณลินบวรนะนะที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยก็เอาปัจจัยถวายไปแล้วเจ็ดล้านนะนะฮะนะแล้วก็นะแล้วก็ เอ่อวันนะวัน เสกเนี่ยเขามีพิธีบวงสรวงมีเสกนิมนต์เกจิ นะครับไม่ไม่ใช่หลวงปู่มหาศิลาเสกองค์เดียวนะครับรุ่นเนี้ย รุ่นนี้เนี่ยมีมีเกจิร่วมเสกด้วยนะหลวงพ่อรวยสององค์เลย นะเขาอยากให้เป็นมงคลน่ะนะเลยเอาเกจินามมงคลน่ะหลวงพ่อรวยสององค์เลย นะหลวงพ่อรวยระยองแล้วก็หลวงพ่อรวยปราจีนนะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก นะ แล้วก็มีหลวงปู่ขำ นะหลวงปู่ขำเกสาโล นะแล้วก็มีหลวงปู่ปั่น นะหลวงปู่ปันหลวงปู่ปันมหาสารคามนะบางทีบางทีบางคนไปเรียกหลวงปู่ปันนะครับจริงๆท่านหลวงปู่ปัน นะมหาสารคาม นะก็ก็ถือว่าเป็นเกจิที่ ที่อยู่ในระดับนะที่มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือเยอะเห็นไหม นั้นรุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่หลวงปู่มหาศิลาท่านเสกองค์เดียวนะ นะท่านเสกให้ให้ก่อนแล้วนะมวลสงมวลสารอะไรจานอะไรท่านก็เสกให้นะเอาไว้เทหล่อเนี่ยนะวันเสกจริงเนี่ย ก็ได้มีหลวงพ่อรวยสองรวยเลย นะรวยมาบตาพุธรวยปาจีน วัดป่ามหาลาภ นะก็สองรวยเลยแล้วก็จะแล้วก็มีหลวงปู่ขำเกสาโล หลวงปู่ขำเนี่ยนะครับผมบอกอะนะหลายท่านอาจจะไม่รู้จัก แต่หลวงปู่ขำเนี่ย ถ้าท่านมีโอกาสเก็บวัตถุมงคลของหลวงปู่ขำนะผมแนะนำองค์นี้ หลวงปู่ขำองค์นี้ นะ หลวงปู่ขำเนี่ยนะครับนะ สมเด็จท่านเจ้าพระคุณธงชัยวัดไตรมิตรเนี่ย ศรัทธามาก มานะท่านมางานนะที่เป็นรูปนะรูปเหมือนของหลวงปู่ขำมาหลวงปู่ขำมีรูปเหมือนนะที่ไม่เหมือน มีรูปเหมือนที่ไม่เหมือนไม่เหมือนอะไรไม่เหมือนที่อื่น หลวงปู่ขำอะ มีรูปเหมือนที่ไม่เหมือนที่อื่นเออไม่เหมือนที่อื่นยังไง ผมว่าไม่มีหรอกนะที่ไหนทำรูปเหมือนลักษณะแบบหลวงปู่ขำไม่มีนะฮะ หลวงปู่ขำ ถือไม้กวาด กวาดสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลอะไรต่างๆอันนี้เป็นเป็นแนวอย่างนั้นนะแต่จริงๆในในวัดปฏิบัติของท่านในการที่เนี่ย ท่านเป็น ท่านเป็นพระที่ สมถะเรียบง่ายแล้วก็ เก็บกวาด ลานวัดอยู่เป็นนิดเนี่ย ถึงท่านจะอายุมากแล้วนะ ท่านเห็นไม้กวาดเนี่ยท่านจับไม้กวาดมากวาดลานวัด มีไม่เยอะนะ มีไม่เยอะ ถึงขนาดลูกศิษย์เนี่ยทำเป็นอนุสาวรีย์นะถือไม้กวาดกวาดเลยอ่ะ มีไหมอ่ะ ไม่มีก็มีองค์นี้แหละหลวงปู่ขำเกสาโล นะหลวงปู่ขำ นะนี่ นะพูดให้ฟังนะพูดให้ฟังท่านจะได้เก็บข้อมูลไปด้วยนะครับสบายสบายวันหยุดสวัสดีครับอาจารย์เต้จิรายุสวัสดีครับนะ เอา นะ คุณชิดเหรอ สวัสดีครับอาจารย์อ่านชื่อผิดขออภัยนะฮะ อ๋อ นะคุณสมานคุณสุพัฒน์ คุณหนุ่ย สิทโสพล ลูกหมาหน้าตาดีสวัสดีครับชื่อดีจังวอแวสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนะ อ๋อนะได้เห็นแล้วนะได้เห็นแล้วนะเหรียญเจริญพรสามสีสามองค์อันนี้เลี่ยมทองนะ อันนี้เลี่ยมทองนะ นะนี่ นะแต่องค์นี้ของผม นะสีน้ำเงิน นะน้ำเงินของผม นะคุณพงษ์ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณพิมพ์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณพิมพ์ฮะ นะผมบอกแล้วนะครับอ่านชื่อใครผิดขออภัยนะครับเพราะบางทีอาจจะสะกดผิดพลาดไปนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางที่ตัวมันเล็กมากนะตัวมันเล็กมากไปกราบหลวงปู่ขำมาท่านเมตตามากๆค่ะได้กราบใกล้ชิดมากครับดีมากเลย หลวงปู่ขำ นะผมอยากจะนะคือคือคือส่วนตัวเนี่ยนะ ส่วนตัวผมก็ชื่นชอบ นะชื่นชอบท่านเหมือนกันนะฮะ ขอบคุณที่รับชมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมติดตามในคลิปต่อไป สวัสดีครับ